ไอเดีย D.I.Y สุดเจ๋ง สบู่หอมนกแก้ว ขูดเป็นเส้นๆ เพื่อดับกลิ่นเหม็นในห้อง หอมเลยค่ะ ไม่ได้ทำเองนะคะ เจ้าป้าเดินเอามาให้จ้า เจ้าป้าขูดเป็นเส้นๆมาให้นะจ๊ะ บอกว่าเป็นสบู่หอมนกแก้วสีชมพูจ้ะ แค่ง่ายๆนะคะ ขูดสบู่เป็นเส้นๆนะคะ แล้ววางตรงที่เขี่ยบุหรี่นะคะ วางพูนๆแบบนี้เลยนะคะ ตามภาพเลยนะคะ แล้วก็จะเพิ่มความหอมให้กับตรงนี้นะคะเนี่ยยืนอยู่ตรงนี้กลิ่นหอมแรงมากๆเลยค่ะ พอดีพ่อมิวชอบทานส้มตำนะคะ แล้วกลิ่นมันยังตกค้างในห้องนะคะ ไปซื้อสเปรย์ไม่ทันนะคะ เจ้าป้าก็เลยทำมาให้นะเจ้าคะ ใช้ได้ผลดีเลยทีเดียวค่ะ สำหรับคนที่ซื้อสเปรย์ไม่ทันนะคะ ลองทำดูนะคะ สบู่ยี่ห้ออะไรก็ได้ที่เราชอบกลิ่นแรงๆนะคะ กลิ่นหอมๆแรงๆนะคะ นำมาลองทำดูนะคะ ดับกลิ่นปลาร้าได้ถึงใจเลยจ้า ไม่ลองไม่รู้นะ ขอบคุณเจ้าป้านะคะที่ทำให้ ขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมด้วยค่ะ
ご覧いただきありがとうございました。またよろしくお願いします。ขอบคุณที่รับชมจนจบนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ。